สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่ายามค่ำๆพ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้วก็ลงมาหาไล่ งัวเข้าลัก แต่เก่างัวบ่ได้ลงมาฮอดป่าจักเทื่อ มื้อนี้พัดลงมาฮอดป่า หาอยู่เทิงบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดป่ามาเบิ่งก่อนเนาะ มันเป็นหยังคือลงมาฮอดป่าผัดบ่ยอมเมือ แต่เก่าผัดเมือ เดี๋ยวส่องมึงก่อนพี่น้อง โอ้ย มันสิได้ลูกพี่น้อง อืม โอ้ยอีดำกำลังสิได้ลูกพี่น้องสมว่ามันจังบ่ยอมเมือ ป้าโต อยากได้ลูกผัดมาได้อยู่ป่า ย้ำออกก่อน ให้มันได้ลูกก่อนเนาะ นี่นี่ อืม ย้ำออกไกลๆก่อนพี่น้องเลย เฉพาะจังบ่เห็นเมื่อ ที่แท้ผัด อยากได้ลูกนี่เนาะ มันก็ออกไป มันก็เห็นแต่หัว เห็นแต่หัวกับ ตีนน้อยหนึ่ง คือบ่นอนลงอ่ะนะ กันได้อีกก็แสดงว่าปีนี้ งัวนี่ได้ สามโตพี่น้อง มันก็ได้ไปสองเนาะ อันนี้คือโตที่สาม เบิ่งไกลๆเอา นี่พี่น้องนี่ นอนลงนอนลง พอเลี้ยวหางัวบ่บ่เห็น มาลักได้ลูก ก็ยังบ่ทันได้เนาะกำลัง กำลังสิได้ ได้ให้ปลอดภัยเด้ออย่าเป็นคือควาย ควายแม่ชื่อน้องก้อนแล้วลูกหลอด โอ้ยตั้งใจเบ่งเลยกว่า ย่างอยู่ มันยังก็ออกมาน้อยหนึ่งพี่น้องเลย มันก็เห็นขาหนาน้อยหนึ่งกับ ปากลูกมันน้อยหนึ่ง บ่คิดได้ว่ามันสิได้ลูกนี่ คือเบิ่งคือยังบ่ทันได้อันนั้นปานใดเนาะ บ่แล้วพอสิได้ใครแต่มาเห็น ใครแต่บ่ได้กลางคืนหรือว่าตอนใดเนาะแต่มาเห็นนั่นนี่ก็บ่อยากดีใจปานใดอยากให้มันมาเลยอยากให้มันแล่นโลดให้ลูกมันแล่น จังสิดีใจ แต่เฮาก็สิอยู่ไกลๆเอา บ่อยากอยู่ไกลมัน อย่ามันอายเนาะ มีหมูเผาตัวหนึ่ง เห็นเขยหล่ามาแล้วเมื่อแล้วตัวน่ะ มันมาเผา อันนี้ก็เป็นงูแม่ชื่อพี่น้อง ลุ้นลุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้อง ไปบังเลย มันพยายามไปบัง บ่ให้เราเห็นเนาะ เราก็ พยายามบ่ให้มันเห็นแล้วก็อยู่ไกลพร้อม อันที่เห็นนี่เขยหล่าซูมเนาะ นี่ ซูมเอา เกิดแบบธรรมชาติเลย หาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ยงัวเกิดแบบธรรมชาติ คันบ้านเฮานี่นะทางฝั่งลาวเฮานี่ งัวควายเกิดนี่แบบธรรมชาติแบบเจ้าเจ้าของ หรือว่าคนบ่ได้ช่วยเนาะ คันทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเด้ ทางไทยเนาะเพิ่นดึงเอาเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเม่นมาบอกให้ดึงบ่กล้าดึงพี่น้องก็ย้านเอวมันหลุดย้านขามันหลุดโบก บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ย้าน ขาย้านเอวมันลั่นมันหลุดโบกเนาะ เฮาเลยให้พยายามให้มันเกิดเอง คันไปดึงบัดย้าน กระดูกลั่นกระดูกหยัง โอ้ยคันมันนอนนี่ออกแล้วอันนี้มันบ่นอน ฝันย่างอยู่ เฮาบ่ได้อยู่ใกล้เด้พี่น้องอยู่ไกลไกล เริ่มแล้วออกแล้ว ออกสิครึ่งแล้ว นั่งลงลูกนั่งลง ออกสิมืดแล้ว ยังเหลือน้อยหนึ่ง ยังเหลือน้อยหนึ่ง นี่ออกแล้ว ให้มันเลียเอาก่อน ให้เลียเอาลูกก่อนเนาะ จังย่างไปเบิ่ง เพราะว่ายืนได้โอ้ยลูกตกปุกโลด ตอนควายนะอยากดึงแน่นี่แหละพี่น้องเข้าไปใกล้แล้วอยากดึงเลย มันบ่ออกจากเทื่อโลดหลอด อันนี้ขอให้ลูกแข็งแรงเด้ออันนี้มันเลียอยู่ มันเลียลูกมันอยู่เนาะ เห็นมันเลียลูกมันก่อน มันเลียลูกมันก่อนพี่น้อง แต่ว่ายืนได้นี่แหละมัน มันบ่คือนอนเนาะ ไกแต่มันออกไวอยู่ มาตอนเรา มาเมื่อกี้นี่กำลังโผล่น้อยหนึ่งบัดนี้แป๊บเดียวหนึ่ง มันก็ออก นี่ลูกตีงอยู่ แข็งแรงไวอยู่ดอกงัวนี่มันบ่คือควาย ควายโอ้ยเผื่อจะแข็งแรง นี่มันตีงแล้วลูกแม่มันเลียแล้ว เริ่มตีงแล้ว เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวลูก ตะเวนกระตกเลยพี่น้อง พี่อยู่กา ห้วยปลาแดก อยู่แคมห้วยเลย บางตัวมันก็สินอนเนาะ นอนได้บางตัวก็ยืนแต่ตัวนี้ยืนตัวนี้ สองตัวที่มันได้ก่อนหน้านี้นั่น มันได้กลางคืนเฮาเลยบ่ฮู้ว่ามันยืนหรือมันนอน ตื่นมาบัดว่าลูกแล่นแหละ ลูกหันหมดแหละ มื้อนี้วันที่สี่เดือนสามพี่น้องเดือน มีนา ตอนเพิ่นได้ลูกนี่เนาะ ลูกกำลังสิลุก ลมกำลังเบินลุก บ่คิดว่าสิได้ลูกหรือบ่ได้เอา เอาแนวมาเช็ด แต่บ่ดีเท่าแม่มันเลียดอกเนาะ มันเป็นความอบอุ่น ระหว่างแม่กับลูก ก็แม่นอยากเช็ดก็บ่มี บ่ได้คิดว่าสิได้ เด้ลุกได้แล้ว มันแข็งแรงไว สองสามนาทีก็ลุกได้แล้วคันควายนี่โอ้ย ใช้เวลาหึงเพื่อสิลุกได้ อันนี้งัวมันไวเด้ เริ่มตั้งเลย เริ่มตั้งหัวขึ้นแล้ว ให้แม่มันเลียก่อนเนาะ ทำความสะอาด มันลุกได้จังสิลัดเมื่อ โอ้ใครอยู่ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยนะ ลุกได้เลยคือย่านขนาดว่า ยืนได้ตกปุ๊โลด แต่ว่าบ่เป็นหยังลูกตั้งคอขึ้นได้ล่ะ นี่ แม่กำลังเลียให้อยู่ จักหน่อยก็ลุกแลนแล้วบัดนี้ นี่ กำลังสิลุกกำลังสิลุก ลุกไวๆล่ะลุกไวๆ เมื่อได้นี่ค่ำเลยนี่ งัวส่วนหลายมันมักเกิดตอนค่ำกับตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มักเกิดดีได้ตอนเช้าตอนค่ำนี่ งัวควายออกลูกนี่ บ่ค่อยมักเกิดตอนกลางเว็น สามโตปีนี้งัวน้อย ควายควายนี่สองโตเสียหนึ่งยังเหลือหนึ่ง ปีนี้สมาชิกใหม่ สี่ โตเนาะควายหนึ่งงัวสาม ตอนแรกคิดว่าตัวนี้บ่ทันได้มาน บัดเบิ่งคักๆพัด นมนมมันเริ่มใหญ่แล้ว มาแล้วพัด คลอดลูกแล้ว มานมานมันมาน แต่ยังเข้าไปบ่ยังบ่อยากเข้าไปยันแม่มัน บ่เลียลูกมันยังบ่ฮู้ว่าตัวเถิกหรือตัวเมีย กำลังเริ่มลุกกำลังเริ่มลุก คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี